พี่น้องครับ ว่าวกล่องใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ ผมก็บ่เคยเห็นพี่น้อง โอ้ สุดยอด บักอย่างใหญ่นะครับ ประมาณ โอ้ อย่างคัก อย่างใหญ่ อย่างคักพี่น้อง ติดสนูพร้อมครับพี่น้องครับ เบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งรอบๆ ด้วยกันครับพี่น้องครับ นี่ครับวิธีการเฮ็ดครับพี่น้องครับ ว่าวกล่องอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่แน่ครับพี่น้องครับ เบิ่งรอบๆ ด้วยกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตะเบิดจะปล่อยอีกรอบหนึ่ง ให้เบิ่งรอบๆ ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวต้านลมครับพี่น้องครับ ตัวต้านลมปล่อยลมแล้วมั้งนี่ ออกอย่างใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งเพิ่นปล่อยนำกันครับพี่น้องครับ มาลุ้นเบิ่งเพิ่นปล่อยนำกัน แต่ว่าปล่อยขึ้นแล้วนิ่งแฮงครับพี่น้อง นิ่งแฮง สุดยอด ความใหญ่ ความใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยว่าวกล่องครับพี่น้องครับ โอ้ย ลมกำลังมาเลย
จับเดินถอยกรอยนะ จับเดินถอยกรอยนะ เลยแขกจับเดินถอยกรอยแจ๊กปั๊บปั๊บปั๊บเดินนะ อ๋อ
เอาติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องครับ ปล่อยว่าวกล่องครับพี่น้องครับ
อ๋อ เลยเดินเจ้าวะ
เอามาลุ้นปล่อยว่าวกล่องครับพี่น้องครับ ว่าวกล่อง ว่าวใหญ่ ว่าวกล่องใหญ่ครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศการปล่อยว่าวแล่นว่าว ชมรมแล่นว่าว ตำบลเมืองหลวง บ้านเมืองหลวงครับพี่น้องครับ ติดชมเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องครับ
คุยโม้อวดตัวเก่งจัง แทงไฮโลก็เป็นลูกเดียว แทงเอี่ยวยังไม่ต้องฟัง ไฮโล ไฮโลหมดรถหมดนา ผวาเหมือนคนบ้าคลั่ง มีบุญไอ้หวังยังช่วย กลับมาถูกหวยรวยอีก
ครับผม
ไม่งั้นตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง ไม่งั้นตายแน่ ตายแน่ ไอ้หวัง
ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ บรรยากาศการปล่อยว่าวนะครับพี่น้องครับ ประจำปี 2566 ครับพี่น้องครับ วันที่ 4 มกราคมครับพี่น้องครับ ที่ บ้าน ตำบลเมืองหลวงครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้อง ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ ว่าวกล่องใหญ่กับว่าวยักษ์ครับพี่น้องครับ สิปล่อยแล้ว ติดตามมาด้วยกันครับพี่น้องครับ
เรื่องยุ่งเพราะหนุ่มต่างหมายปองว่าไป มีเมียเด็ก
เอา หมายเชือกอยู่ครับพี่น้อง ว่าวกล่องครับพี่น้องครับ จะเริ่มเตรียมแล่นว่าวกล่องครับพี่น้องครับ หมายเชือกออกก่อน หมายเชือกออกก่อนครับพี่น้องครับ
ไปไร ได้เมียยังสาว โบราณท่านว่าอย่าไว้ใจ ควายไม่ล็อกคอก โบราณท่านบอกจะเสียใจ
เอา เตรียมแล้วครับพี่น้อง เตรียมแล้ว ใจจดใจจ่อครับพี่น้องครับ ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ ว่าวกล่องใหญ่ ว่าวกล่องยักษ์ครับพี่น้องครับ
บอกจะเสียใจ ถ้าถูกขโมยลักไป จะเอาควายไหนไถนา
เอาพี่น้อง เอา ลุ้นด้วยกันครับพี่น้องครับ ใจจดใจจ่อครับพี่น้องครับ ถ้าการปล่อยครับพี่น้องครับ ไปแล้วพี่น้อง ไป องค์ลง ลงกันไปเลยครับพี่น้องครับ
บุญมีพบกันชาติใหม่
องค์ลง องค์ลงเลยครับพี่น้องครับ
ได้อาวรณ์ ที่บวชเป็นพระ
แหม อยู่เลยครับพี่น้องครับ
บิณฑบาตโปรดใจ
ปาด ติ่งเลย ติ่งเลยครับพี่น้องครับ
ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะครับ เสียงอาจจะเพราะกว่าชายเมืองสิงห์นะครับ
ว่าวกล่องครับพี่น้องครับ โดนแสงแดดเหลื่อมมาเปล่าแล้วพี่น้อง
จากน้องไปน้องเอ๋ย อย่าได้กังวล พี่จะอุทิศต
น ไปไกลเลยครับพี่น้องครับ
ชาตินี้วันนี้ คุณพี่
อยู่ลมบ่พี่น้อง อยู่ลมบ่
บังอร ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์ ด้วยรักซ้อนที่อ่อนใจ
แหม สนุกกระดังดีครับพี่น้อง
ครับ ขอบคุณครับ ชมรมผู้รักว่าว
จะได้จะบ่อยู่ลมเนาะพี่น้องเอ้ย
ตั้งเมื่อคืนจนป่านนี้ยังไม่หยุดครับ ไม่รู้เอาแรงมาจากไหน ครับ เชิญท่านผู้หวังครับ
ว่าวกล่องลงแล้วพี่น้อง ลงแล้ว <laughs> ลงนี่นิ่มแฮง บลึม